สวัสดีครับ ผมมินธนวิทย์ครับ episode นี้ก็เป็นวันที่ 4 ของทริปเยอรมนีของผมแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนออกจากมิวนิกไปยังกรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของประเทศเยอรมนีโดยรถไฟ ICE ครับ แล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ต่างๆในกรุงเบอร์ลินครับ เช้าวันนี้ผมก็มาขึ้นรถไฟ ICE ไปยังกรุงเบอร์ลินที่สถานีมิวนิก Hauptbahnhof ครับ สำหรับการเดินทางในเยอรมนีของผมก็ใช้ตั๋ว Eurail German Pass ครับ ซึ่งสามารถใช้ขึ้นรถไฟได้ไม่อั้น รวมถึงรถไฟความเร็วสูง ICE ด้วยครับ แต่ก็จะไม่รวมพวกรถไฟใต้ดินหรือรถรางต่างๆในเมืองครับ โดยกระเป๋าสัมภาระก็สามารถเก็บได้บริเวณเหนือศีรษะหรือบริเวณที่วางกระเป๋ากลางตู้ครับ ในเรื่องของที่นั่งถ้าเป็นขบวนที่มีคนใช้บริการเยอะเช่นการเดินทางไปเมืองหลักๆหรือเดินทางระยะไกลผมก็ขอแนะนำว่าควรจองที่นั่งครับ โดยสามารถจองได้ทางออนไลน์ที่เว็บของ Deutsche Bahn ครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้จองมาเวลาขึ้นขบวนรถก็สามารถเลือกที่นั่งที่ไม่ได้มีการจองไว้ได้ดูจากตรงจอที่อยู่ข้างๆพนักพิงหรือ บางขบวนก็จะอยู่เหนือกระจกหน้าต่างครับ การเดินทางจากมิวนิกไปเบอร์ลินก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครับ พามาดูห้องน้ำครับว่าห้องน้ำในรถไฟ ICE เป็นอย่างไรครับ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาเลือกขบวนรถไฟมาเบอร์ลินแล้วถ้าเกิดมันขึ้นว่าเบอร์ลิน Hauptbahnhof แล้วก็มีวงเล็บว่า TIEF หรือ TF เนี่ยก็คือไม่ต้องงงนะครับ เนื่องจากเบอร์ลิน Hauptbahnhof เนี่ยมีหลายชั้น ซึ่งไอ้เบอร์ลิน Hauptbahnhof Tief เนี่ยก็คือหมายถึงชานชาลาชั้นล่างครับ มาถึงสถานีเบอร์ลิน Hauptbahnhof แล้วครับ เป็นสถานีที่ใหญ่มากครับ แล้วก็มีหลายชั้น ก็ยังเดินหลงเลยครับว่าเดินไปโรงแรมต้องออกประตูไหน สุดท้ายก็หาเจอครับ ต้องอาศัย Google Street View ช่วยครับ ด้านนอกของเบอร์ลิน Hauptbahnhof ครับ นี้ก็เดินมาถึงโรงแรมแล้วครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับสถานีเลยครับ ผมจะนอนค้างที่เบอร์ลิน 3 คืนครับ โดยพักที่โรงแรม Intercity Hotel Berlin Hauptbahnhof ครับ มาถึงในห้องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าห้องวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับใครที่จะมาพักโรงแรมนี้ก็ขอแนะนำให้ลงทะเบียนเป็นสมาชิก H Reward ของเครือโรงแรมครับ ซึ่งลงทะเบียนฟรีครับ ก็จะได้รับฟรี City Ticket สำหรับการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะต่างๆในเบอร์ลินตั้งแต่วันเช็คอินจนถึงวันเช็คเอาท์เลยครับ พอเก็บของที่โรงแรมเสร็จแล้วก็ออกไปเที่ยวได้เลยครับ ก็นั่ง U-Bahn มาลงที่สถานีบุนเดสทาครับ พอออกมาจากสถานีก็จะเจอกับอาคารไรช์ทาครับ ตอนที่มาก็กำลังมีงานก่อสร้างอยู่ครับ ก็เลยเดินเข้าไปถ่ายรูปที่มุมสวยๆไม่ได้ครับ อาคารบริเวณตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกอาคารราชการต่างๆครับ ตรงนี้ก็อยู่บริเวณกลางสะพานครับ ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำสปรีครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเรือท่องเที่ยวนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าไปขึ้นที่ไหนนะครับ จากสะพานเมื่อกี้นี้ก็เดินต่อมาที่แบรนเดนเบิร์กเกตได้เลยครับ ช่วงนี้ท้องฟ้าก็สีไม่ค่อยสวยครับ ก็เลยเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ช่วงเย็นครับ คนก็จะเยอะมากเลยครับ ที่บริเวณจัตุรัสนี้ยังไงก็ต้องระวังโดนล้วงกระเป๋าด้วยนะครับ จะเห็นว่าที่เสาของ Brandenburg Gate ก็มีสีเลอะอยู่ครับ ก็เพราะว่าในช่วงเดือนกันยามีกลุ่ม Climate Activist ที่รณรงค์พวกโลกร้อนอะไรพวกเนี้ยเอาสีมาพ่นใส่ที่เสานะครับทำให้เกิดความเสียหายครับ ไม่รู้จะถ่ายยังไงดีไม่ให้ติดคนนะครับ เพราะคนเยอะมากครับ จาก Brandenburg Gate ก็เดินต่อไปที่ The Memorial to the Murdered Jews of Europe หรืออนุสรณ์สถานการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวครับ ก็อนุสรณ์สถานนี้สร้างอุทิศแด่เหยื่อชาวยิวกว่า 6 ล้านคนในเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในช่วงนาซีเยอรมนีครับ ในบริเวณอนุสรณ์สถานก็จะมีแท่งคอนกรีตจำนวน 2,711 แท่งครับ เดินเข้าไปด้านในก็จะเป็นแท่งคอนกรีตสูงต่ำสลับกันไปครับ ถ้ามาเป็นกลุ่มอาจจะต้องนัดกันให้ดีครับ เพราะเดินเข้าไปแล้วอาจจะหลงได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอรถไฟยูบานที่จะไปเที่ยวต่อที่เช็คพอยต์ชาลีครับ
Lücke zwischen Zug und Bahnsteigkante. Please mind the gap between the train and the platform.
พอออกมาจากสถานีก็เดินตรงต่อไปที่เช็คพอยต์ชาลีได้เลยครับ จะเห็นว่าแท็กซี่ที่นี่เขาใช้ Mercedes-Benz ทั้งนั้นเลยครับ ก็เลยไม่กล้านั่งเลยครับ แมคโดนัลด์ที่เห็นอยู่ข้างๆนี้ผมก็มาเข้าห้องน้ำที่นี่ด้วยนะครับ ก็ต้องไปซื้ออะไรกินก่อนแล้วถึงจะเอาใบเสร็จเนี่ยไปยื่นให้กับพนักงานที่หน้าห้องน้ำเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำนะครับ พนักงานเขาก็จะฉีกหางใบเสร็จออกนะครับ ให้รู้ว่าได้ใช้บริการห้องน้ำแล้ว มาถึงแล้วครับเช็คพอยต์ชาลีก็คือไอ้ป้อมขาวๆตรงเนี้ยนะครับ ถ้าคนเยอะก็ต้องไปเข้าคิวรอถ่ายรูปกับป้อมด้วยนะครับ ที่ Checkpoint Charlie ก็จะมีรูปของทหารอเมริกันแล้วก็ทหารโซเวียตที่ดูแลด่านในสมัยนั้นนะครับ ก็จะอยู่คนละด้านกันครับ แล้วก็จะมีป้ายเตือนด้วยว่าคุณกำลังจะออกจากฝั่งอเมริกันครับ ต่อมาที่ Topography of Terror ครับ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เคยเป็นอาคารสำคัญต่างๆของนาซีครับ เช่นสำนักงานใหญ่ของ SS แล้วก็ สำนักงานใหญ่ของเกสตาโปหรือตำรวจของนาซีครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้ก็จะแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวความชั่วร้ายต่างๆของนาซีครับ ก็ถ่ายมาให้ดูเร็วๆครับว่ามีอะไรจะแสดงบ้าง บริเวณด้านหลังของส่วนจัดแสดงก็จะเป็นซากของเบอร์ลินวอลที่หลงเหลืออยู่ครับ บางส่วนก็พังเสียหายไปบ้างแล้วครับ โดยกำแพงเบอร์ลินก็เป็นกำแพงที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามเย็นครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อปิดกั้นพรมแดนระหว่างเบอร์ลินตะวันตก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเยอรมนีตะวันตกกับเยอรมนีตะวันออกที่โอบล้อมอยู่โดยรอบครับ มีความยาวทั้งสิ้น 155 กิโลเมตร โดยเริ่มก่อสร้างในปีคศ 1961 นะครับ แล้วก็ปิดกั้นมาแบบเนี้ยมาเป็นระยะเวลา 28 ปี ก่อนที่จะถูกทลายลงในวันที่ 9 พฤศจิกาปี 1989 ครับ ขึ้นยูบานมาเที่ยวต่อที่โอเบอร์บวมบริดจ์ครับ พามาชมวิวสะพานที่ริมแม่น้ำสเปรย์ครับ ซึ่งสะพานโอเบอร์บวมบริดจ์เนี่ยก็เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำสเปรย์ครับ มีลักษณะ เป็นสะพาน2ชั้น ชั้นบนเป็นทางรถไฟ แล้วก็ชั้นล่างสำหรับยานพาหนะทั่วไปนะครับ แล้วก็มีทางเท้าสำหรับคนเดินแบบที่ผมเดินมาเมื่อกี้นี้ครับ ซึ่งสะพานนี้ก็จัดเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของเบอร์ลินครับ ก็ไม่ใช่แค่เพียงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนะครับ แต่ก็ยังเป็นสะพานที่เป็นประวัติศาสตร์ในช่วงการแบ่งแยกเยอรมนีอีกด้วยนะครับ โดยสะพานเนี่ยก็เป็นเขตชายแดนระหว่างเยอรมนีตะวันออกและตะวันตกครับ ใกล้ๆกับสะพานโอเบอร์บวมก็จะเป็น East Side Gallery ครับ เป็นแกลเลอรี่กลางแจ้งที่ใช้กำแพงเบอร์ลินเป็นสถานที่จัดแสดงครับ ก็พามาเดินชมส่วนหนึ่งของ East Side Gallery ครับ ความยาวทั้งหมดของตัว East Side Gallery เนี่ยก็อยู่ที่ 1.3 กิโลเมตรครับ ซึ่งรูปภาพที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือภาพนี้ครับ The Mortal Kiss วาดโดยศิลปินชาวรัสเซียชื่อดิมิทรี เวอร์เบิลครับ เป็นภาพการจูบกันอย่างดูดดื่มระหว่างสองผู้นำโลกคอมมิวนิสต์ก็คือผู้นำโซเวียตกับประธานาธิบดีเยอรมันตะวันออกครับ ขึ้น S-Bahn กลับมาพักผ่อนที่โรงแรมสักพักหนึ่งครับ รอใกล้เวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินก็เดี๋ยวจะกลับไปที่แบรนเดนเบิร์กเกตอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่ง S-Bahn ก็จะอยู่ที่ชั้นบนสุดของสถานีเบอร์ลินฮับบันฮอฟครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วครับ กลับมาที่แบรนเดนเบิร์กเกตอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้บรรยากาศและแสงที่สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยววันถัดไปผมก็จะกลับมาที่แบรนเดนเบิร์กเกตอีกครั้งหนึ่งครับ จะมาเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนด้วยครับ แถวนี้ไม่ว่าเวลาไหนคนก็เยอะตลอดครับ ก่อนกลับโรงแรมก็แวะมาชมมหาวิหารเบอร์ลินครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิหารที่เก่าแก่กว่า 500 ปีครับ เป็นสถาปัตยกรรม ที่เป็นลักษณะผสมระหว่างบาร็อกและเรเนซองส์ครับ ซึ่งวิหารนี้ก็เคยถูกทำลายแล้วครั้งหนึ่งในยุคสงครามโลกครั้งที่2ครับ แล้วก็ได้รับการบูรณะกลับมาให้เป็นตามในลักษณะเดิมครับ ที่เห็นเป็นเสาแหลมๆด้านหลังก็คือหอกระจายภาพเบอร์ลินครับ เป็นหอกระจายภาพโทรทัศน์ในกรุงเบอร์ลินที่สร้างระหว่างปีคศ 1965 กับ 1969 ครับ โดยรัฐบาลเยอรมนีตะวันออกเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของระบอบคอมมิวนิสต์ในกรุงเบอร์ลินตะวันออกครับ กลับมาถึงเบอร์ลินฮับบันฮอฟแล้วครับ ก็จบทริปสำหรับวันนี้นะครับ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งในเบอร์ลินที่ผมก็ยังไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บตกในอีกวันหนึ่งครับ ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปครับ